สนับสนุนโดยหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขาย วางแผงทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือน อยากเที่ยวญี่ปุ่นฟรี นึกถึงบัตรทอง MG เอกสิทธิ์ของคนชอบเที่ยว บัตรใบเดียว กินเที่ยวรวย 086 782 9456
ค่ะแหมเมื่อสักครู่นี้เห็นเลยไหมคะว่าเดี๋ยวนี้อะไรก็สะดวกสบาย แต่ก็ไม่น่าเชื่อนะคะว่าสบายถึงขนาดว่ากรมธรรม์ที่มีตัวเลขการเงินขึ้นมาเกี่ยวข้องด้วยนะคะจะสามารถซื้อขายผ่าน 7-Eleven ได้ แต่มันก็เกิดขึ้นจริงแล้วใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อไปได้ที่บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ช่วงนี้ไปดูทอล์คโชว์ดีๆกับอาจารย์จตุพลชมพูนิชกันต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนนักขายครับและท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับมี2อย่างที่น่าเสียดายก็คือคิดแล้วไม่ทำ กับ2ทำแล้วไม่คิด จริงไหม เคยผ่านทั้ง2เหตุการณ์ไหมครับ คิดอยู่ตั้งนานแต่ไม่ทำสักทีอ่ะเขาบอกเนี่ยดีจะตายไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะก็ดีนะแต่ว่าแบบว่า ไม่ทำสักทีอ่ะรู้ว่าดีแต่ไม่ทำอ่ะนะแล้วทำที่ไม่คิดบ่อยไหม แล้วไม่น่าเสียดายโหไม่น่าทำเลยอ่ะเขาบอกว่าสิ่งที่เสียดายที่สุดคือรู้อะไรไม่สู้รู้เงี้ย นะ รู้เงี้ยไม่ทำก็ดีหรือรู้เงี้ยทำก็ดีจริงไหมเพราะชีวิตคนเนี่ยเปลี่ยนไปตามการตัดสินใจของคน มีอยู่3จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของชีวิตเรานะครับจะเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิตเลยคือ1เลือกเรียนอะไร สำคัญไหม ถ้าท่านเลือกเรียนหรือไม่เรียนในชีวิตคนละเรื่องเลยนะเลือกรัฐบาลเอกชนคนละเรื่องไหมไปต่างประเทศก็อยู่ประเทศไทยคนละเรื่องไหมครับ เอาแค่สายสามัญวิทย์กับศิลป์เนี่ยชีวิตเปลี่ยนไหม นะสายศิลป์ถ้าจบไปก็เข้ามหาวิทยาลัยก็ต้องทางสายศิลปะถูกไหมถ้าสายวิทย์เขาก็เป็นอะไรอ่ะเป็นแพทย์เป็นสถาปัตย์เป็นวิศวะก็คือสายวิทย์เขาส่งไปอ่ะเนี่ยแค่เลือกชีวิตแค่สายวิทย์สายศิลป์ชีวิตก็คนละเรื่องท่านเรียนลูกท่านเรียนอาชีวะชีวิตก็ต้องไปทางอาชีวะอ่ะจริงป่ะคนละทิศเลยนะสองก็คือเลือกทำงานอะไร นะครับถ้าท่านจะเลือกเป็นนักขายท่านจะเลือกเป็นข้าราชการท่านอยู่รัฐวิสาหกิจหรือท่านอยู่เอกชนชีวิตคนละไลฟ์สไตล์เลยจริงป่ะ3จุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของชีวิตอีกอันก็คือเลือกแต่งงานกับใคร อันนี้ผมไม่ได้มาเน้นเพราะว่าหลายคนก็สายเกินไปซะแล้วนึกออกไหมนะ ถ้าเลือกถูกเป็นไงอ่ะโอ้ชีวิตเหมือนจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายอ่ะ แต่บางอันเนี่ยพอใส่โป๊ะเข้าไปเนี่ยชีวิตรอดรุ่งพุ่งสู่เมรุอย่างเดียวรอเผากันอย่างเดียวเลยจริงไหมฮะนั้นเลือกแต่งงานกับใครมีผลมากฉะนั้น3จุดเปลี่ยนท่านต้องคิดให้ดีในการที่เราจะนำไปสู่ความสำเร็จทุกเส้นทางมักมีอุปสรรค เพราะว่าแน่นอนครับเรามีฝันแต่ระหว่างทางไปสู่ความฝันท่านต้องเจอบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ผมเขียนลงไปใน Instagram นะครับบอกว่าความโชคดีความโชคร้ายจริงๆมันไม่ใช่หรอกมันขึ้นอยู่กับใครมองจริงป่ะ ท่านนึกเหรอครับว่าการตายเป็นความโศกเศร้า ถ้าหากว่าการที่ตายนั้นทำให้เราได้รับมรดกบางทีเราก็ไม่เศร้าว่าไหม ไฟไหม้บ้านโอ้โหสูญเสียแต่ถ้าเขามีประกันล่ะครับจริงไหมเห็นไหมมันใช่เหรือว่าโชคดีโชคร้ายเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าการที่เราอกหักใครทิ้งเราไปแล้วคนที่ดีกว่าคนใหม่รออยู่คิดเหรอเขาเป็นความสูญเสีย ใช่ไหมจริงๆโชคดีโชคร้ายไม่มีชีวิตขึ้นอยู่กับสายตาที่ท่านมองสิ่งนั้นต่างหากว่ามันคืออะไร ในสิ่งที่ร้ายมักมีสิ่งที่ดีเสมอจริงไหม ถ้าคนเก่าไม่เดินออกไปคนใหม่เอี่ยมมันเข้ามาไม่ได้หรอกครับ ฉะนั้นใครบังอาจทิ้งเราไปได้ให้คิดงี้ครับใครบังอาจทิ้งฉันไป ให้เขามานั่งเสียใจทิ้งคนอย่างเราไปได้ยังไง5 ปีผ่านไปเรามีบ้านเบ้อเร่อมีรถขับเพชรพราวขนาดนี้โอ้โหทิ้งมาได้ไงกูโง่ที่เป๋งเลยให้เขามานั่งเสียใจไม่ได้มานั่งโง่ไม่มีเขาจะอยู่ยังไงไม่มีเขาอยู่ไงก็อยู่เหมือนเดิมไม่มีเขาก็อยู่เหมือนเดิมแหละใช่ไหมเคยอยู่ไหมก็อยู่เหมือนเดิมจริงไหมวิธีที่ท่านคิดเนี่ยเมื่อมีโชคร้ายโชคดีจะมาเสมอผู้หญิงก็เหมือนโรงจอดรถครับเข้าออกได้ครั้งละคัน ถ้าคันเดิมเก่าสตาร์ทไม่ติดเครื่องหลวมไม่ถอยออกไปป้ายแดงใหม่เอี่ยมรุ่นล่าสุดมันเข้ามาจอดไม่ได้หรอก ถ้าเข้ามาจอดพร้อมกัน2คันโรงรถละพังพอดีนึกออกไหมฮะมันน่าจะครั้งละคันก็พอแล้วอ่ะ คิดอย่างนี้สบายใจใช่ไหมนั้นเวลาท่านเจองานขายที่มีอุปสรรคท่านคิดเฮ้ยเมื่อไหร่มีโชคร้ายเดี๋ยวโชคดีมันต้องรอ มีนิทานเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ท่านฟังครับพระราชาองค์หนึ่งมีอมาตย์คู่ใจมีอะไรชอบปรึกษามันเพราะไอ้เนี่ยคิดดีปรึกษาที่ไรสบายใจทุกครั้งมีวันบ้านเมืองเกิดกบฏลุกร้อนเป็นไฟพระราชาไม่สบายใจทำไงเว้ยบ้านเมืองไม่ค่อยสงบเว้ยเรียกอมาตย์ปรึกษาเฮ้ยมึงมาดูที่บ้านเมืองกูกบฏเป็นไงดีวะ บ้านเมืองกบฏก็ดีแล้วพะยะค่ะดียังไงว่าบ้านเมืองกบฏมันไม่สงบมันดีตรงที่พระองค์จะคิดได้ตอนนี้ใครคิดจงรักภักดีต่อพระองค์คนไหนคิดทรยศพระองค์รู้ได้ในเวลากบฏเท่านั้นพะยะค่ะบ้านเมืองสงบสุขพระองค์ไม่มีสิทธิ์คิดหรอกครับไม่มีสิทธิ์รู้ว่าเขาคิดกันยังไงเออใช่กูรู้แล้วใครคิดไม่ดีกับกูบ้างกูจะปราบให้เรียบ ลุกขึ้นปราบกบฏราบคาบบ้านเมืองกลับมาสงบสุขเห็นไหมครับ มีวันพระองค์จะเสด็จทรงม้าตัวโปรดม้าตัวนี้รักมากเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆมาจะทรงม้าปั๊บม้าพยศสะบัดหนีเข้าป่าหายไปหลายวันพระองค์ทรงคิดถึงม้ากลุ้มพระทัยรู้จะทำไงเรียกอมาตย์มาปรึกษาเฮ้ยมึงมาดูที่ม้ากูหายทำไงดีวะม้าหายก็ดีแล้วพะยะค่ะ เป็นท่านท่านคิดว่าม้าหายดีไหมล่ะรักมากอ่ะมันดีไงว่าม้าหายกูรักมากนะเว้ยตัวเนี้ย มันดีตรงที่พระองค์ยังไม่ได้ขึ้นทรงก่อนนะพะยะค่ะ ถ้าพระองค์เกิดขึ้นทรงไปแล้วหายทั้งพระองค์หายทั้งม้า ป่านนี้จะยิ่งแย่กว่านี้นะพะยะค่ะโอ้โชคดีกูขึ้นไม่ทันเว้ยป่านนี้กูหาตัวเองไม่เจอแล้วนะ กลายเป็นโชคดีหาตัวใหม่เลี้ยงสบายใจกว่าไหมล่ะเห็นไหมวิธีคิดท่านเจออะไรไม่แปลกหรอกครับมีวันพระองค์แหมได้พระแสงดาบมาใหม่กวัดแกว่ง หล่นหลุดมือตกใส่ฝ่าพระบาทโดนนิ้วฝ่าพระบาทชุบด้วน5 นิ้ว นั่งนิ้วด้วนอยู่หลายวันนะนิ้วกูหายไปไหนวะเนี่ยเว้ยเจ็บก็เจ็บเอาไงดีวะเรียกอามาภาษาเฮ้ยมาดูดินิ้วกูด้วนทำไงดีวะอามาก็ทูลนิ้วด้วนก็ดีแล้วพะยะค่ะ นิ้วด้วนดีเลยมึงด้วนอย่างกูบ้างไหมเนี่ยกูเจ็บนะเว้ยไอ้นี่พูดจาไม่เข้าหูเอาไปขัง สั่งเอาไปขังลืมถามว่ามันดียังไงนิ้วด้วนปวดแล้วนะนั่นน่ะ มีวันพระองค์แหมได้พระแสงดาบมาใหม่กวัดแกว่ง หล่นหลุดมือตกใส่ฝ่าพระบาทโดนนิ้วฝ่าพระบาทชุบด้วน5 นิ้ว นั่งนิ้วด้วนอยู่หลายวันนะนิ้วกูหายไปไหนวะเนี่ยเว้ยเจ็บก็เจ็บเอาไงดีวะเรียกอามาภาษาเฮ้ยมาดูดินิ้วกูด้วนทำไงดีวะอามาก็ทูลนิ้วด้วนก็ดีแล้วพะยะค่ะ นิ้วด้วนดีเลยมึงด้วนอย่างกูบ้างไหมเนี่ยกูเจ็บนะเว้ยไอ้นี่พูดจาไม่เข้าหูเอาไปขัง สั่งเอาไปขังลืมถามว่ามันดียังไงนิ้วด้วน ปรากฏว่าไม่มีเรื่องถามมันหลายปีก็คิดว่าไม่มีมันไงก็ลืมไปขังลืมมีอยู่ปีพระองค์เสด็จประพาสป่าล่าสัตว์เกณฑ์มาเสนาผู้ใหญ่ทั้งเมืองตามขบวนเสด็จขบวนใหญ่ไปเป็นกองทัพเลยครับเข้าป่าลึกขึ้นลึกขึ้นไปถูกคนป่าเผากินคนจับได้ พอจับได้มันก็ไปขังไว้มาต้มกินวันละคนสองคนคนพระราชาในอวบอ้วนผิวพรรณดีน่าจะอร่อยสุดเก็บไว้ใน กินไปเป็นปีหมดขบวนครับ ถึงคิวพระราชาเอามาล้างตัวเตรียมต้มตกใจกันทั้งเผ่าไอ้ลูกน้องไปรายงานท่านหัวหน้าคนสุดท้ายมีปัญหาเอาไงดีเป็นไรวะนิ้วมันไม่ครบมันเอาไงอ่ะ เฮ้ยนิ้วไม่ครบกินไม่ได้เว้ยกินพวกนี้มันจะเป็นอัปมงคลกับเผ่าเรามันมาทางไหนปล่อยไปนั้นอย่าไปยุ่งกับมัน โชคดีครับเดินนิ้วด้วนกลับเมืองครับ พาป่าเป็นเดือนถึงขึ้นครองราชย์เป็นปกติปกครองบ้านเมืองอย่างผาสุกมีวันพระองค์สบายพระทัยก้มเห็นฝ่าพระบาทไม่มีนิ้วเฮ้ยนิ้วกูไม่มีโชคดีจริงๆว่ากูรอดตายเพราะไม่มีนิ้วกูจำได้มันมีคนบอกนิ้วด้วนดีเฮ้ยมันยังอยู่ไหมวะเฮ้ยไปเอามาดูนี่เลยโอ้ตายแล้วตายแล้วมามามา อามาตย์มานั่งข้างหน้าหนวดเครายาวเฟิ้มเลยครับลืมไปแล้วว่าขังมันเฮ้ยขอโทษเจ้าจริงนะว่าได้จับเจ้าขังคุกโดยไม่ได้ถามว่านิ้วด้วนมันดีไงดีจริงๆเดี๋ยวข้าจะปูมเลยให้มึงเต็มที่เลยนะเว้ยขอโทษเลยที่กูไม่ได้ถามก่อน อามาตย์ก็ทูลที่พระองค์สั่งให้กระหม่อมติดคุกก็ดีแล้วพะยะค่ะเฮ้ยติดคุกมันดีไงวะถ้าพระองค์ไม่สั่งให้กระหม่อมติดคุกป่านนี้กระหม่อมถูกแดกไปเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ มันน่าจะขบวนเดียวกันไหมอ่ะ บังเอิญไปไม่ได้นึกออกไหมเลยรอดอ่ะ ท่านเห็นว่าเวลาท่านเจออะไรอย่าแบบโอ้โหทำไมเป็นเงี้ยสงสัยไม่สำเร็จเรามีแต่ปัญหาโหวุ่นวายจริงเลยไม่มีปัญหามันก้าวหน้าได้ไงจริงไหมครับทุกปัญหามันมีคำตอบรออยู่ข้างหลังเสมอทุกความสำเร็จต้องผ่านปัญหาก่อนข้อสำคัญใจท่านต้องสู้พร้อมที่จะแข่งขัน จะบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเขาบอกให้จริงคุณวุฒิเราจะไปต่างประเทศด้วยกันไหมเรา แบบว่าอยู่งี้ก็ดีอยู่แล้วแบบว่า ใจอย่างนี้ไปสู้ใครเขาได้จริงไหมฮะไม่สู้ก็ไม่ชนะผู้หญิงผู้ชายใครใจสู้กันครับ เห็นไหมล่ะ ผู้หญิงผู้ชายใครใจสู้กันครับ ฮะ เอาใหม่ชัดๆผู้หญิงผู้ชายใครใจสู้กัน นั่นแหละครับนั่นแหละครับเนี่ยผู้ชายไม่มีปากไม่เสียงอะไรครับบ้างเลยนะโอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรกันบ้างเลยผู้หญิงเสียงใสใช่นะ ผู้หญิงเนี่ยใจไม่เคยแพ้ผู้ชายจริงป่ะมีแม่ยายคนหนึ่งครับรวยมากเลยมีลูกสาว3คนสวยมาก นะครับก็มีลูกเขยเรียบร้อยแล้วก็ไม่แน่ใจจะยกมรดกให้ใครดีลูกเขย3คนเนี่ยก็เลยต้องทดสอบกันหน่อย นะครับมีวันลูกเขยคนแรกมาบ้านแม่ยายทำให้ตกน้ำดูซิลูกเขยจะช่วยไหมโอ้ลูกเขยน่ารักมากครับโอ้ช่วยเอาไม้เมยเสร็จปั๊บกระโดดลงไป ลงไปช่วยอุ้มแม่ยายขึ้นมาสำลักน้ำด้วยกันทั้งคู่เสร็จเรียบร้อย ตอนเช้าลูกเขยลงมาจากบ้านของตัวเองมีรถโตโยต้าแคมรี่ป้ายแดงจอดอยู่หน้าบ้านเป็นไงล่ะของขวัญแล้วก็มีป้ายเขียนอยู่หน้ารถว่าของขวัญจากแม่ยาย เห็นไหมรางวัลจากการทำความดี ผ่านไปเรียบร้อยลูกเขยที่สองมาบ้านเสร็จแม่ยายทำตกน้ำบ้างลูกเขยที่สองก็กระโดดลงมาช่วยโอ้สำลักน้ำด้วยทั้งคู่แม่จะจมอีกปั๊บแม่ยายทำให้จมดึงขึ้นมาจนรอดตื่นเช้าลูกเขยลงมาจากบ้าน มีรถเบนซ์จอดอยู่หน้าบ้านป้ายแดง มีป้ายอยู่หน้ารถเบนซ์ว่าของขวัญจากแม่ยายฐานะที่ลูกเขยทำดี ลูกเขยคนที่สามมาบ้านแม่ยายทำตกน้ำ แต่แล้วลูกเขยมองเฉยๆแม่ยายช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ครับแม่ยายปีนมาลูกเขยถีบลงไปต่างหากนึกออกไหมครับ ผลสุดท้ายแม่ยายตาย ว่ารุ่งเช้าลูกเขยลงมาจากบ้านมีรถเฟอร์รารี่ป้ายแดงจอดอยู่หน้าบ้านมีป้ายเขียนไว้หน้ารถว่าของขวัญจากพ่อตา พ่อตาก็รอวันนี้มานานแล้วเนี่ยนะครับไม่กล้าทำเองนึกออกไหมครับเนี่ย เพราะนั้นใจคนเนี่ยนะฮะเป็นตัวตัดสินว่าท่านทำได้ไม่ได้จงมีหัวใจแห่งการต่อสู้จริงไหมฮะ จริงๆชีวิตคนเนี่ยมันเหมือนการวิ่งวิ่งผลัดอ่ะวันนี้ท่านอยู่ตรงนี้ผมยืนตรงนี้เหมือนเราอยู่ในภารกิจของสนามนะ การละครั้งหนึ่งเนี่ยจำได้ไหมวันที่เรายังเยาว์วัยอยู่เรารับไม้จากเขาวิธีรับไม้คือรับแบบนี้ ไอเด็กรุ่นไอคนที่ก่อนเราเนี่ยเขาตีไม้ใส่มือโชะรับงี้ปั๊บ ตอนนี้ท่านนั่งตรงนี้ผมยืนตรงนี้หมายความเรากำลังอยู่ในสนามจริงไหมเรากำลังทำภารกิจของชีวิตอยู่เรากำลังทำงานอยู่ทุกคนในโลกกำลังมองเราอยู่คนรอบสนามเต็มไปหมดคู่แข่งก็เยอะครับ เราวิ่งอยู่ในสนามถามว่านาทีนี้ท่านทำภารกิจท่านทำได้อย่างไรเพราะสักวันหนึ่งท่านก็ต้อง เชื่อนะครับว่าเราต้องตีไม้ใส่เด็กรุ่นต่อไปอยู่ดีจริงไหม และถ้าหากเรากำลังวิ่งอยู่เนี่ยโอ้โหเราวิ่งโอ้จากกำลังโดนแซงอยู่ต้องโอ้โหเป็นกลุ่มนะเราวิ่งแซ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 งจนเราไปอยู่ข้างหน้า วันหนึ่งที่ท่านต้องหมดภารกิจ หมายถึงต้องตีไม้ใส่เด็กซึ่งอาจจะเกิดวันนี้นะที่ไหนก็ไม่รู้กำลังแวะตัวแดงๆอยู่เลยนึกออกไหมฮะ แล้วอีก 30-20 ปีหน้ามันมารับไม้ต่อจากเรามันก็ทำอย่างเงี้ยเราก็วิ่งมาเต็มที่ในชีวิตแล้วล่ะครับแล้วถึงเวลาที่เราตีไม้แปลว่าหยุดทำงานครับ รีชายทุกคนหยุดพักตีเพาะใส่มัน ถามว่าตลอดเวลาที่ไม้อยู่ในมือเราเราทำยังไง ถ้าเราวิ่งทิ้งเข้ามาอย่างที่3-4โค้งอย่างไม่น่าเชื่อ ไอเด็กคนที่มันรับไม้ต่อจากเรานึกออกไหมมันเห็นผลงานเรา มันเห็นสิ่งที่เราทำโอ้โหคุณลุงคุณป้าสุดยอดเลยอะทำได้ไงเนี่ยทิ้งเข้ามาทั้ง3โค้งก่อนหน้านั้นยังโดนแซงอยู่เลยอะพอลุงรับไม้พอคุณป้ารับไม้คุณป้าแซงเข้ามาหมดเลยอะทำได้ไงไม่น่าเชื่อ หนูอยากอย่างเป็นอย่างลุงอย่างป้าบ้างจังเลยเมื่อนั้นเมื่อเราตีไม้ใส่มือมันมันไม่มีโอกาสคุยแต่เวลามันหันมามองเราเนี่ย จะเต็มไปด้วยสายตาที่ชื่นชม เมื่อวันที่ท่านไม่ได้ทำงานแต่สร้างตำนานไว้ที่ไหนสักที่ให้เด็กมันศึกษา ท่านจะภูมิใจมากเพราะท่านมีสิ่งที่มองไปเบื้องหลังและท่านจะยิ้มกับตัวเองว่าเฮ้ยเราก็สุดยอดเหมือนกันว่ะ แต่ถามว่าวันนี้ถ้าหากผมกับท่านเนี่ยวิ่งอยู่ในสนามแล้วโดนแซงโดนแซงโดนแซง ไปกันเกลี้ยงเลยอะ สักวันหนึ่งเนี่ยท่านจะต้องตีไม้ใส่มือไอ้เด็กที่มันเกิดวันเนี้ย อีก20ปี30ปีก็ได้ครับพอตีโชะไปมันก็ไม่มีโอกาสคุยเลยครับแต่มันหันมามองให้ลุงป้าไปไหนกันเหรอ ลุงเห็นไหมป้าเห็นไหมเขาไปกันถึงไหนแล้วอะแล้วหนูไม่มีแบบอย่างเลยลุงทำอย่างนี้ได้ป้าทำอย่างนี้ได้ไงหนูก็ตายสิกว่าจะทำทันเขาเนี่ยหนูไม่แย่เหรอโอ้โหป้าทำไมทำอย่างนี้มันรับเสร็จก็วิ่งไป เมื่อนั้นท่านจะไม่มีอะไรที่หันไปแล้วยิ้มกับตัวเองได้เลยครับเพราะผลงานมันฟ้องตัวเองอยู่ว่าเราทำอะไรไว้ ถึงเวลาที่ท่านต้องสร้างตำนานครับท่านอยู่ที่ไหนไม่สำคัญแต่จงไปแบบไม่ไป จงตายแบบมีลมหายใจอยู่ในองค์กรนั้นตลอดเพราะไอ้คนรุ่นหลังมันมาเปิดศึกษาเฮ้ยอย่างนี้เชียวเหรอโอ้พี่ไม่น่าเชื่อเลยทำได้ด้วยเหรอ เห็นไหมครับและท่านจะกลายเป็นตำนานที่มีลมหายใจขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณอาจารย์จตุพลชมพูนิชสำหรับทอล์คโชว์ดีๆนะคะ ส่วนสื่อเส้นทางนักขายของเราไม่ใช่เฉพาะทีวีนะคะ แต่ว่าเรายังมีหนังสือพิมพ์เส้นทางนักขายด้วยค่ะ รู้ลึกรู้จริงเกี่ยวกับวงการงานขายทุกรูปแบบเลย วางแผงทุกวันที่ 1 แล้วก็ 16 ของทุกๆเดือนด้วยนะคะ ตามแผงหนังสือทั่วๆไปก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้ค่ะ ก่อนจากกันมีคำคมมาฝากนะคะ จงอย่าทำตนให้เด่นกว่างาน แต่ว่าจงเชิดชูงานให้เด่นกว่าตนนะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ